You have defeated an enemy. Double kill.
โอ้โห
Onslaught. You have defeated an enemy. Enemy has been defeated. Double kill.
มาละ วันนี้ก็จะมาเล่นด้วงแล้วผม เนื่องจาก patch นี้มันเป็น patch ที่ carry ค่อนข้างที่จะมีบทบาทเยอะ เพราะฉะนั้นแล้ว กูตาย รอเพื่อน โอ้โห ไม่โดน มันก็ปล่อยแบบไม่มีอะไร ด้วงก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะผมเล่นง่ายแล้วก็ ฟาร์มไวนะ เพราะตัวมันเนี่ยบินค่อนข้างที่เคลียร์ creep ไว ถ้าเราจับ carry เขาได้โดะเดียวคือจบเลย ulti ไปแล้วตุเลน นึกว่าบัตป่าเมื่อกี้ บัต offlane หือสวยจัด
First blood.
Dragon and Slayer have appeared.
ดวงต้นเกมเนี่ยจะ combo ประมาณครึ่งหลอดนะจะไม่ตายเลย
รวมตัวเตรียมบวก
ตูเลน ยู แอล ขวาไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเขาต้องไปเอาโบ ซึ่งด้วงเราเป็นตัวที่ไวไม่ต้องรีบก็ได้ครับผมฟาร์ม ฟาร์ม timing มันไปก่อนก็ได้ ลองโดนดึง เมื่อกี้ถ้าเจมไปไวกว่านี้น่าจะได้ kill สบายๆตูเลนป่าวู้ฮู้ได้
An ally has been defeated.
โอ้โหหลุดพุ่มไปเลย หลุดพุ่มปั๊บเราไปเลยครับผมวันนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้วข้างล่างอะเขาก็เจ็บเยอะเขาไม่น่าเล่นต่อ
An ally has been defeated.
น่าจะโดนฮุก เมื่อกี้น่าจะโดนฮุกตายนะ เมื่อกี้น่าถอยไวถ้าถอยมันไม่เสียอะไรอะมันไม่สี่นาทีอะเขาเอาป้อมเราไม่ได้อะ ตอนนี้เราก็ได้ป่าฟรีมาสองสับตัวคุ้มอยู่ครับผม เมื่อกี้ข้างล่างถอยเลยก็ได้อะมันเอาป้อมเราไม่ได้อยู่แล้วอะ เสียเวลานะเพราะเราเราอ่าเจมได้บัฟใหญ่แล้วอะ แล้วเจมก็เสียไปเยอะมากด้วย
เลนดักระวังด้วย เลนดัก
ลองโดนฮุก
ระวังด้วย
โหเดินไปตรงกันแม่งฮุกไม่โดน ทำเวฟก่อนทีมเรา
You have defeated an enemy.
โอ้โหนี่เล่นดีจัดเลยอะ
Double kill.
support เราคือเล่นดีโคตร
Your team has destroyed a tower.
ได้กลางมานี่สบายเลยเนี่ย แล้วดวงถ้าแบบถ้าตกมันไหลคือ โหไม่เอาเวกมาด้วย โอ้โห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 อะไรวะนะ นี่กูโดนขโมยบูเหรอ
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิดกำลังเสริม
อ๋อยังไม่เกิด ตกใจ กลางห้า บัตมี สองโดดแล้วมีอเวก
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยเรามีวีกเรามีวีกพูดผิด โคตรถึก และแพทนี้ด้วงน่าเล่นเพราะว่าโซลิเวอร์มันถูก buff มานะ ให้แบบว่า cooldown อุ๊ยหูย cooldown ของมันเหลือแค่สิบสองวีนะ passive มันเหมือนโอมิอาร์มเลยถ้าเรา skill อ่ะมันจะตีแรงขึ้นนะผม
กำลังไป
ตาม damage แล้วก็เลเวล
รวมตัวเตรียมบวก
เดี๋ยวเคลียร์ buff เดี๋ยวเคลียร์ buff ใหญ่เราอะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เขาทำอะไรเนี่ย
An ally has been defeated. Ultimate!
ไม่มีอะไรนะเมื่อกี้โดดเข้าไปก็น่าจะตายเองไม่ต้องรีบฟาร์มไปเรื่อยๆ แต่ลัมเบอร์เราเหมือนจะแบบจะเล่นให้ให้สุดอะ เฮ้ยโอ้โหมันวางพอดีอย่าหุบกูเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Onslaught. Bloodbath.
โอ้ยไอ้เชี่ยลัมเบอร์แบกกันสู้สุดใจจริงๆคือเมื่อกี้เบิร์ดไปไม่น่าตายนะแก๊กมันมีเกาะเยอะมากโอ้ยไม่มีรางด้วยลัมเบอร์กูก็ไม่กลับมาดิมึงไม่กลับกูก็ไม่กลับมาดิโอ้แล้วเจมโดน shutdown
ต้องการกำลังเสริม
สวัสดีปีใหม่ An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
เฮ้ยโหถ้าลัมเบอร์ต่อยทีอย่างเงี้ยลัมเบอร์แม่งไม่ต่อยกลับมาโอ้ยละเดี๋ยวมันมาจากซ้ายเยอะชัวร์นะมาจากซ้ายโอ้โหบัตรไหล
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
หลบหลบโหบัตรไหลโหน่าจะเสียกลางว่ะแป๊บนึงต้องเคลียร์บนก่อนไม่งั้นป้อมแตกเอาบูด้วย
ต้องการกำลังเสริม
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
สวยไม่เสียกลางด้วยเมื่อกี้เจมเล็ง carry เห็นปะอย่างที่เจมบอกเลยคือด้วงอ่ะมันเอาได้แน่ๆ carry อ่ะอันนี้ถ้าเอาโอฟมาจะดีมากเลยเนี่ยทำไมเจมไม่ได้ใส่โอฟมาวะเจมใส่อะไรมาวะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ปกติ ด้วงมันต้องเอาโอฟมานะ
Ace. Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้ใส่ Recovery พัดด้วย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เห็นปะคือถ้าเกมไหลเนี่ยด้วงมันจะเป็นอย่างนี้นะมันแบบมันชิลมากอุ๊ยเหี้ยโห
An ally has been defeated.
เข้าไม่ได้ถอยเพื่อนเอลสูมึงไปยิงป้อมให้ป้อมบนให้เพื่อนไปเพื่อนโอ้โหเอลสูยืนซูมคีบเข้าสองเวฟกลางก็เข้าบนก็เข้าเอาหน่อยวะเพื่อน
ถอย
ซูมจนมือหลุดแล้วมันเป็นธรรมดาของนักรบนะผม
Holy Dragon has been defeated.
ต้องการกำลังเสริม
และด้วงไม่กลัวแทงเพราะว่ามันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะผม เห็นปะทีละพันสองพันสองเนี่ยมัน max เป็นเปอร์เซ็นต์เลือด โหถ้าวิ่งขึ้นข้างบนมานะโดนทูเรน ทูเรนน่าอยู่ในเลสเมื่อกี้ถ้าเขาวิ่งขึ้นข้างบนมาน่าจะโดนแบบว่าจังหนับเลย คือใครโดนเจมตอนนี้บอกเลยว่าอ้วก แรงมากด้วงตอนนี้
Ultimate. Double kill.
สองหนึ่ง หายวับไปกระตา แรงแบบแรงเวอร์ด้วยเห็นปะ อุ้ย
รวมตัวเตรียมบวก
พลาด ถ้าไม่ flick ตายนะผมเมื่อกี้เขามี flick ฝืนถ้าเมื่อกี้เจมฝืนเข้าไปอาจจะตายเองด้วย
An enemy has been defeated.
อุ้ยแต่เล่นได้นะมีเกิดอยากเล่นอ่ะอันนี้อาจจะตายโอ้โหเพื่อนฆ่าหมดแล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ยกูทำ wave อยู่คนเดียวเพื่อนสนุกกันจัด กูทำ wave เพื่อนสนุกกันจัด เฮ้ยไม่ไปเอา wave ล่างมาอีกอ่ะเพื่อน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้โหแรงจัด
An
ร้อย
Bloodbath! Victory!
ก็ประมาณนี้เห็นปะด้วงโหนี่คิวเกือบคนเดียวเลยมั้งเนี่ยทั้งทีม ทำ damage ไปทั้งหมดไม่ค่อยได้ทำอ่ะคือด้วงมันเป็นตัวที่ถ้า burst ทีเดียวหาย carry ไม่ได้เล่นเห็นปะ คือช็อตข้างบนเมื่อกี้ก่อนจบถ้าเขาไม่ flick แน่ตายเจมน่าจะตามเอาสุดเลย แต่ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้วจบเป็นเกมไวมากครับผมไวมากๆเลย ลัมเบอร์เล่นดีมาก โอ้โหเอลสูออกเจาะเกาะออกดับแดง ยิงทีจะสะดุ้งอะบอกเลย อ๋อบัสบัสออก ทำไมบัสออก item อย่างนั้นน่ะทำไมบัสออกเกาะเขียวชิ้นแรกอะกลัวโดนคิกซี่แรงเหรอ ก็มีผล ก็ประมาณนี้ผมด้วงก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นง่ายนะถ้าใครแบบว่าอยากฝึกป่าอยู่อ่ะเจมก็แนะนำให้เป็นด้วงนะผมด้วงก็เล่นได้ แต่ก็ต้องให้เกิด แล้วก็ดักจับ carry ให้ได้ตัวเดียวเลยขอตัวเดียวจริงๆดักจับตัวบางอ่ะเพราะว่า patch เนี้ยมันเป็น patch ของ carry นะถ้าเราโจ๊ะ carry เขาได้ตัวเดียวคือมีชัยไปกว่าครึ่งเลยเหมือน damage เขาหายไปทั้งทีมนะผมก็ประมาณนี้สำหรับฮีโร่เก่าแต่เก๋านี่ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเจมส์ด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรฝากด้วยนะจ๊ะ